สวัสดีครับ นี่คือนาฬิกา imoo นะครับ เอาจับ นี่คือนาฬิกา imoo นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวว่ามันทำอะไรรีวิวสองอย่างนะครับ นั่นก็คือวิธีการถ่ายรูป แล้วก็วิธีการฟังเพลง อย่างหนึ่ง วิธีการถ่ายรูปเข้ามาในหน้าหลักไม่ใช่นี่เข้ามาในหน้าหลัก แล้วก็กดคำว่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
แล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้
อ๋อถ่ายกล้องหน้าดูสิคะ
ถ่ายกล้องหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้
กล้อง กล้องหน้าเหรอคะ
ใช่
กล้องหลังอ่ะ
กล้องหลัง
อืม สลับกล้องสลับยังไงคะ
สลับกล้อง สลับกล้อง
อันนี้กล้องหน้า ใช่ไหม อ๋อแกะมาจากข้างหลังนี้เหรอคะ
เนี่ยดูนะดูนะเป็นแบบนี้
ไหนวิธีแกะ อ๋อมีปุ่มใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็เป็นกล้องหลัง
ตรงนี้คือที่เสียบแบต
อ๋อที่ชาร์จแบตเตอรี่ ไอ้โอเค
แล้วก็ทีนี้วิธีการฟังเพลง เลื่อนลงมาแล้วก็
เลือกตัวไหนคะเลือกตัวไหน
ต้องกด แล้วก็เลื่อนหา Magic Music อันนี้จะไม่มีอยู่ในหน้าหลักแต่ว่าต้องไปดาวน์โหลดมานะครับโดยการดาวน์โหลดก็มากดตรงนี้
อ๋อโอเค App Store ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ทีนี้ เราก็จะโหลดแอปมันไหนก็ได้เลย
โอเค โอเคโหลดเสร็จแล้ววิธีเปิดยังไงคะ
ก็กดเข้ามาเลย
Music อะไรนะคะมิกิ Music
ใช่
อันนี้คือน้องดังดาวน์โหลดใช่ไหมคะต้องให้ผู้ปกครองยืนยันไหม
ใช่ ไม่ต้อง
โอเคไม่ต้อง น่าจะเป็นแอปสำหรับ นาฬิกาที่เหมาะกับเด็กอยู่แล้วนะคะ
นี่ พอขึ้นมาหน้านี้ ก็กดมาตรงนี้ แล้วก็เลือกเพลงตามใจชอบเลย
ขอสักหนึ่งเพลงขอสักหนึ่งเพลง
สไตล์ไหน อย่างเช่นเพลงสไตล์ญี่ปุ่น
โอเค ขอเสียงหน่อยค่ะ ใจเย็นใจเย็น นั่นไงน้องดังใจเย็นค่ะ ฟังเพลงได้สบายเลย โอเค โอเคจบแล้วเดี๋ยวข้างหน้าน้องดังจะมารีวิวใหม่โอเคไหมคะ
ใช่ครับ